สวัสดีค่ะ นี่ไง กระบอกซูมที่พี่อยากได้ ร้านหทัยจัดให้อีกแล้วนะคะ กับกระบอกซูมใส่คันเบ็ดแบบกันกระแทกแล้วก็ยืดได้ตามชื่อเลยนะคะ งวดนี้มีสีใหม่มาด้วยนะคะ จะเป็นออกสีแดงส้มๆนี่กับสีดำก็ยังขายดีอยู่นะคะ มาไม่เยอะนะคะ แค่สีละ10ใบเท่านั้นนะคะ แล้วข้อสำคัญคือล็อตนี้ยังได้ราคาโปรเดิมล็อตสุดท้ายนะคะ 1,890 บาท บวกค่าส่ง EMS 200 บาท ครั้งสุดท้ายนะคะพี่ ตอนนี้เขาขายกันที่ 2,290 บาทแล้วนะ สีส้มเนี่ยหนูไม่อยากจะพูดเอามา สีดำก็รีวิวไปหลายครั้งแล้วเนาะ งั้นวันนี้เรามาจัดสีส้มให้แล้วกันนะคะ ขอเรียกมันสีส้มแล้วกันนะ จริงๆมันก็สีแดงนั่นแหละนะคะ ความยาวตอนที่เก็บแล้วแบบนี้นะคะ สามารถใส่คันเบ็ด10ฟุต 10 ฟุต 2 ท่อนได้ 4-5 คันอยู่ที่ขนาดของไกด์คันเบ็ดนะคะ หนูเห็นลูกค้าญี่ปุ่นน่ะเขาใส่กันหนักกว่านั้นอีกนะ ใส่กันแบบ ใส่อัดกันไปประมาณ8 คัน 10 คันได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะต้องแบบสลับคันกันหน่อยสลับไกด์ไม่ให้มันชนกัน แล้วก็ยืดตรงนี้ขึ้นมาได้ ตรงนี้เห็นไหมคะ เขาจะมีช่อง สำหรับปรับขนาดนะคะ โดยใช้เจ้าตัวนี้เป็นห่วงคล้องปรับขนาดได้ถึง7 step นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคันแบบ ใส่คันท่อนเดียว7ฟุตได้แล้วข้อดีของไอ้สล็อตเนี้ยก็คือมันถี่หน่อยนะคะ มันไม่ใช่แบบ1แล้วไป1เลย ไปอย่างนี้เลยเหมือนพวกรุ่นเก่าๆนะคะเขามีความถี่ก็คือ7 6ฟุต5เราก็ปรับมา6ฟุต5ได้ ไม่จำเป็นจะต้องแบบไป7ฟุตแล้วมันเกะกะเวลาเราไปไหนมาไหนใช่ไหมคะ สามารถปรับได้ นี่ปรับให้รูตรงนี้มันชนกันนะคะเดี๋ยวเราจะ test ใส่คัน7ฟุตให้ดู อันนี้จะเป็นคันไบสัน S4 นะคะไบสัน S4 7ฟุตนะคะ weight 12 25เนี่ยถ้าเราปรับใส่ ปื๊ดหูโคตรยาวสะใจนะคะปื๊ดนะใส่ท่อนเดียวมาดูซิว่าใส่ท่อนเดียว7ฟุตได้ไหม วันนี้พอดีน้องๆทีมช่วยเหลือนะคะ เมื่อวานส่งของกันเยอะมากเลย น้องบอกพี่ครับผมขอพักครับเปื่อย โอเคได้แต่ของมาร้านหทัยก็ต้องรีบรีวิวนะคะแบบ real time นะคะก็อาจจะติดขัดนิดหน่อยก็เดี๋ยวดูกันนะคะเพราะว่าลูกค้าหลายคนรอกันเยอะหนูก็เลยแบบ รีบจัดให้ก่อนนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยคิดว่าหมดล็อตเนี้ยมันจะขาดอีกนานนะคะ เวลาเราปรับได้ ตามความยาวที่เราต้องการนะคะเราก็มาล็อกกับตรงนี้นี่ ขยับรูเขานิดนึงทีมันไม่ตรงรูนะคะ ขยับปึ๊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 บ ขยับให้ตรงรู แล้วเราก็ทำการล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อก ไม่ให้มันขยับก็แก๊กก็แก๊กนะพอเรามาใส่กับคัน7ฟุตใช่ไหมคะ ความยาวเดิมเลยตัวเนี้ยแต่ข้อดีคือเขามีสีใหม่มาให้เป็นสีแดงส้มเนอะก็หล่อขึ้นมากนะคะหล่อขึ้นมาก ถ้ามีคนช่วยจับ2คนมันจะง่ายหน่อยนะ จับคนเดียวมันก็จะแบบถามว่าหนักไหมก็ถืออย่างที่หนูถือเมื่อกี้ก็น่าจะอันละโลกว่ามั้งคะ โลกว่าเมื่อกี้ถือ2อันมือเดียวก็ เอาเรื่องอยู่นะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบเดินทาง ขึ้นเครื่องบินกันกระแทกอย่างเงี้ยนี่ใส่กับคัน7ฟุตท่อนเดียวนะคะยังเหลือปลายนี่คือคัน7ฟุตท่อนเดียวนะคะยังเหลือปลาย พื้นที่ไม่ให้กระแทกกับ คันเบ็ดนะคะ ถ้ามันพอดีเกินไปจะไม่ดีนะคะมันต้องเหลือนิดนึงอันนี้คือคัน7ฟุตท่อนเดียวนะไม่มียาวกว่านี้แล้วในท้องตลาดเท่าที่หนูหาได้นะคะลูกค้านี่7ฟุตท่อนเดียวนะคะใส่ไปยังเหลือพื้นที่นี่มาติดอยู่ข้างล่างด้วยนะไม่ได้มาติดอยู่ตรงนี้ถ้าติดอยู่ตรงเนี้ยโอกาสที่ปลายคันหักจะสูงนะคะนี่อย่างนี้กันกระแทกเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ไม่มีอะไรจะพูดเยอะเลยเพราะว่าค่อนข้างทำคลิปหลายรอบมากแล้วนะลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนี่ไบสัน S4 นะคะตัว7ฟุตเวท12 25เหลือๆนะคะ ราคาโปรเดิมนะคะ 1,890 บาทนะคะ 1,890 บาทโอนเงินก่อนส่งนะคะมี2สีสีแดง สีส้มแดง แล้วก็สีดำนะคะ ชอบสีไหนสั่งได้เลยนะคะถ้าสำหรับลูกค้าที่แบบไม่อยากให้สะดุดตาหนูก็แนะนำเจ้าสีดำนะคะก็ยังเป็นอะไรที่ตอบโจทย์อยู่นะตรงนี้เคยบอกไปแล้วว่าสามารถไปหาซื้อ สายสะพายแบบที่เขาไว้คล้องกระเป๋าคล้องกล้องนะคะเอามาร้อยหูบนกับหูล่างแล้วเราก็สามารถสะพายได้นะคะมันช่วยประคองได้นะจัดด่วนนะคะเวลาสั่งเข้ามาอย่าลืมแจ้งสีมาด้วยเนาะน้องแอดมินเขาจะได้เก็บให้ถูกนะคะสั่งสีแดงหรือว่าสั่งสีดำนะคะก็แจ้งมาได้เลยนะคะกระบอกซูมสีดำ1อันครับกระบอกซูมสีแดง1อันครับจัดด่วนนะคะกันกระแทกดีนะคะความแข็งแรงสูง เขาทำมาจากพลาสติกอย่างดีนะคะก็ทนทานอยู่หนูขึ้นไปเหยียบมันก็ยุบตัวลงไปนิดหน่อยนะแต่ถ้าระดับที่แบบของตกใส่แบบกระเป๋าเดินทางตกใส่มันพอกันกระแทกให้เราได้ไม่หักนะคะแน่นอนว่ามันต้องดีกว่าคันเบ็ดล้นๆที่เราถือขึ้นไปแล้วมันโดนกระแทกแน่นอนนะคะอย่างนี้ดีกว่าถามว่าคุ้มไหมถ้าตกปลานานๆจะรู้สึกว่ามันคุ้มอยู่แล้วนะคะเพราะคันเบ็ดเราคันนึงอ่ะ 3-4 พันเอาสมมุตินะไม่ต้องไปแบบคันหลัก 7-8 พันนะ เอาแค่ 3-4 พันไปทริปหนึ่งติดไป4คันหมื่นกว่าแล้วนะคะหมื่นกว่าแล้วเกิดไม่มีไอตัวเนี้ยพี่จะทำไง พี่ก็ต้องไปลุ้นนะโมท่องนะโมนะว่าไปถึงเนี่ยปลายมันยังอยู่ไหมไปถึงทริปปลายไม่อยู่โหเศร้าใจนะคะเศร้าใจนะคะนี่ สีดำก็สวยนะคะ ถ้าถามหนูสีดำก็ยังเป็นอะไรที่คลาสสิกนะ บางคนเขาไม่ชอบสีปี๊ดปาร์ตก็สีดำก็ได้ แล้วไปหาซื้อสติกเกอร์เท่ๆ หนูเจอลูกค้าญี่ปุ่นวันนั้นน่ะเขาติดไอ้กับไอ้ อะไรอะสติกเกอร์เดินทางอะไอ้พวกพาสไอ้ใบอะไรสแกนกระเป๋าอะแปะแปะแปะเต็มไปหมดเลยโคตรเท่เลยนะพี่ดูแล้วโอ้โหแสดงว่าสายเดินทางแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวรีบอัปเดตกันก่อนนะคะ กระปอกซูมนะคะ สีแดงหรือว่าสีดำนะคะใบละ 1,890 บาทนะคะ ค่าส่ง EMS ครั้งละ 200 บาทนะคะ อันนี้ขออนุญาตไม่รวมส่งนะคะ ยังไงก็ขอคิดแยกนะคะ เพราะจริงๆค่าส่งอ่ะมันเกิน 200 บาทอยู่แล้วนะ ทางร้านจะมีกล่องต่างตัดให้อย่างดีนะคะ ส่งได้ทั่วไทยนะคะ มีลูกค้าส่งสั่งไปเมืองนอกด้วยนะคะ ก็คือให้หนูส่งไปให้ที่ชิปปิ้งนะคะ โอนเงินมาให้หนูแล้วให้หนูส่งไปที่บริษัทชิปปิ้งแล้วเขาหามาเองเขาก็จะส่งต่อไปที่นู่น ก็คือไปรวมๆของเอาพวกคันเบ็ดพวกอะไรอย่างเงี้ยแพ็คแพ็คแพ็คแล้วก็ยัดใส่ข้างในแล้วก็รวมมันเนี้ยแล้วก็ใส่กล่องที่หนูส่งให้ส่งไปเมืองนอกก็มีนะคะ ก็รีบหน่อยนะคะ รีบอัปเดตกันเพราะว่ามาไวหมดไวแน่นอนจ้าหมดแล้วรออีกนานแน่นอนจ้าสวัสดีค่ะ